สวัสดีค่ะ วันนี้คือจะพามาดูที่วัดภูยอดรวยนะคะ
อยู่ที่ไหนคะพี่เอ
อยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ เป็นภูยอดรวยนะคะ อันนี้คือพระพุทธ
เฮ้ยแล้วเราจะขึ้นไปไหนอะ
พระพุทธยอดรวย
ขึ้นยังไงอะ
ประทานพรตอนนี้พระพุทธยอดรวยประทานพรนะ เราต้องปีนขึ้นไปด้านนู้นนะคะ
นู่น
ปีนใช่ไหมเนี่ยอะมา
อ๋อ นี่ เราต้องมีจัดทริปกันบ่อยๆแล้วนะคะ
เราจะหอบกันแล้วนะ
คุณพี่ต้องมาจากกทมแบบบ่อยๆแล้วนะคะ
เฮ้ยแล้วทำไมไม่มีใครไปกทมหาเราบ้างเลยอ่ะ ไปทิศทางอยุธยา อะไรประมาณเนี้ย
อุ๊ย คุณเอกคะทางอยุธยาก็โอเคนะคะ มาเอกมา มาอยู่ตรง เจอ
ครับ โอเค ว้าววันที่เราไปอะไรกันมานะไหนเราโชว์ซิ
นี่ค่ะ เราไปเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภนะคะ
ญาติโยมที่เดินทางมาวัดภูยอดรวย
มาแล้วเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปจุดไหนคะคราวนี้
ก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะ
ทีนี้เราจะไปไหว้องค์ดำนะคะ
ไว้องค์ดำ
คะ
ค่ะ เนี่ยองค์ดำพญานาคองค์ดำนะคะ
ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย
แล้วก็วันนี้เรามี
พระอาจารย์ปู่
มีอะไรค
แดด
ฤาษียอดรวย
ะ
เสียงโชคเสียงลาภนะคะ
และปู่องค์ดำนะคะ
โอเค
จุดธูปขอพร
จงปกปักรักษา
ป่ะ
ค่ะไปกันนะ
เราไปกันไป
คุ้มครอง
คะ
หาองค์ดำต่อเลย
ญาติโยมทุกท่าน
เอาเราเริ่มที่จุดนี้อะไรเอ่ย
ทีนี้เราเริ่มที่จุดนี้นะคะ เราจะจุดธูปนะคะ จุดธูป ถวายแล้วก็
ไปถวายบูชาอะไรองค์ดำ
ค่ะ แล้วก็จะจุดธูป ขอโชคขอลาภในการหวย
หวย
เลย
หวย
ในหวย
เน้นหวย
ในหวยอะไร
ฮานอยฮานอยก็ได้ค่ะ
ฮานอย
ไทยก็ได้ค่ะลาวก็ได้ค่ะ
เอ้ยไทยดีกว่าไหมหนูมาเล่นฮานอยอะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพนมมือหน่อยนะคะ หนึ่งสองสาม ค่ะ เลือกภาพได้เลยค่ะ
เหรียญค่ะเนาะ
ไม่มีเหรียญ เฮ้ยมีอยู่ ไม่จุดเลย ไม่จุดหรอ อุ้ยมันจุดตรงไหน เดย์ไปเลยป่ะ
นี่เลขรถเธอเลยนี่2
ใครชอบหวยครับ
มีค่ะ
ใครชอบไหมครับ
เลือกกันเลยตัวไหนตัวไหน
เลือกเอาเลยครับ มีให้เลือกเยอะเลยครับ
ถูกแน่นอนตัวไหนตัวไหน
โชคใครโชคมันนะจ๊ะ
3ตัว
อ่าโอเค เรามาขอพรปู่องค์ดำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาขอพรปู่องค์ดำนะคะ ที่ว่าที่เป็นพญานาคองค์ดำตรงนี้นะคะพระนาครม
ด้วยความเชื่อตรงนี้คือเขา ยังไงคะกับองค์ดำที่นี่อะค่ะ
คือ ที่จะบอกตรงนี้นะคะ คือแล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะคือเป็นวิจารณญาณ
อ่า ค่ะ วิจารณญาณ
ของแต่ละบุคคลเป็นความเชื่อความศรัทธาที่แบบทำให้เราเกิดมีโชคมีลาภอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือต้องวงเล็บนะคะ เป็นความศรัทธา
ค่ะ
เป็น
แต่ละบุคคล
แต่ละบุคคลด้วยบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเนาะตัวเนี้ยในตรงนี้
ค่ะแต่ละบุคคลด้วย ค่ะ อันนี้มันไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคล
ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้มาจุดธูปขอพร
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ แล้วนะตรงนี้คือ เลขที่เราได้นี่คือ
ตัวไหนคะพี่เอตัวไหนที่พี่เอจุดได้
246นะคะ
แล้วแต่คนจะไปตีเอาหวยเอานะ
ค่ะแต่บอกเลยนะคะว่าเลขตัวนี้นี่ตรงกับ
คะตัวนี้ไม่ได้บอกนะ
ทะเบียนรถที่เรามาเป๊ะพอดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะฮานอยลาวไทยได้หมดค่ะ
เอาหมดเลยเหรอคะตัวนี้
หมดเลยค่ะ ครอบจักรวาลค่ะ2เท่ากับ5ก็ได้นะคะ2 4 6 5 4 6ก็ได้ค่ะ
2 เท่ากับ 5
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอให้ทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้นี่ให้มีพลังงานที่ดีในการที่จะมีโชคมีลาภแล้วก็ มีความสุขไปร่วมกันกับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราก็จบทริปที่ไหนนะคะพี่เอ
ค่ะที่
วัด
วังพญานาคงูใหญ่นะคะนาคราชองค์ดำค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะติดตามช่องด้วยนะคะ
ช่องไหนคะ
ช่องอินดี้ซอแจ้งค่ะเผื่อจะได้มีโชคมีลาภจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
อินดี้ซอดแจ้ง ต่อไปเดี๋ยวทริปต่อไปจะมีการไปท่องเที่ยวกันอีกไหมคะพี่เอ
ติดตามด้วยนะคะ จะมีการท่องเที่ยวอีกนะคะด้วยนะคะ ต่อไปนี้เราจะมีทริปทำบุญที่ว่าจะให้สายบุญทุกคนได้รับชมด้วยกันค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนได้รับชมและติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปต่อไปเจอกันค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายรอติดตามด้วยนะคะ
ย ติดตามชมกันเยอะๆนะคะที่ใส่ค่ะ
อินดี้ซอแจ้งค่ะ